สวัสดีครับ กลับมาพบกันในเช้าวันศุกร์ที่สี่ พฤศจิกายน เพื่อที่เราจะมาวิเคราะห์ทิศทางราคาทองคำและค่าเงินบาท ในเชิงปัจจัยทางเทคนิคเพื่อนำไปประกอบ ในการซื้อขายทองคำและค่าเงินบาท เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ หลังจาก ประธานธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดส่งสัญญาณว่าจะยังคงเหยียบคันเร่ง ในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ส่งผลให้ค่าเงินดอลลาร์แข็งค่า และอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐพุ่งขึ้น พันธบัตรอายุ สอง ปีเนี่ย ตอนนี้ผลตอบแทนขึ้นสู่ระดับ สี่จุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ ทำให้ราคาทองคำปรับตัวลดลง ขณะที่กองทุน เอส พี ดี อาร์ ลดการถือครองทองคำ จาก เก้าร้อยสิบเก้าจุดหนึ่งสอง ตัน ลงเหลือ เก้าร้อยสิบห้าจุดศูนย์เจ็ด ตัน ในด้านปัจจัยทางเทคนิค จากกราฟรายวัน ราคาทองคำแกว่งตัวแคบๆ และเคลื่อนตัวออกด้านข้าง ระหว่างการซื้อขาย ราคาทองคำปรับตัวลดลงทดสอบแนวรับที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบเจ็ด เหรียญ กราฟแท่งเทียนเกิดเป็น hammer สัญญาณ ดี เอ็ม ไอ ขาดทิศทางที่ชัดเจน ขณะที่สัญญาณ อาร์ เอส ไอ เป็นลบ สัญญาณทางเทคนิคระยะสั้น ชี้ว่าราคาทองคำจะเคลื่อนตัวออกด้านข้าง ภายในกรอบ หนึ่งพันหกร้อยสิบสี่ เหรียญ ถึง หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสาม เหรียญ ราคาทองคำเคลื่อนตัวไปตามแนวโน้มขาลงระยะกลาง โดยมีจุดต่ำเก่าเป็นแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบสี่ เหรียญ และมีแนวรับทางจิตวิทยาที่ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญ เป็นแนวรับถัดไป ในระยะสั้น ราคาทองคำมีกรอบแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบแปด เหรียญ และ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเจ็ด เหรียญ และมีกรอบแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบเจ็ด เหรียญ และ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญ ตามลำดับ กลยุทธ์สำหรับการซื้อขายทองคำในวันนี้ แนะนำให้เปิดสถานะซื้อ Open Long ช่วงที่ราคาทองคำอ่อนตัวลงระหว่างการซื้อขาย เป้าหมายทำกำไรอยู่ที่ หนึ่งพันหก ร้อยสี่สิบแปด เหรียญ และแนะนำให้ตัดขาดทุนเมื่อราคาทองคำปรับตัวลดลงปิดต่ำกว่า หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด เหรียญ และแนะนำให้เปิดสถานะขาย Open Short เมื่อราคาทองคำปรับตัวเข้าหาแนวต้านที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบแปด เหรียญ เป้าหมายทำกำไรอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า เหรียญ และแนะนำให้ตัดขาดทุนเมื่อราคาทองคำปรับตัวขึ้นปิดเหนือ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบแปด เหรียญ ทิศทางของค่าเงินบาท จากกราฟรายวันค่าเงินบาทเปิดต่ำปิดสูงและเคลื่อนตัวออกด้านข้างภายในกรอบสามเหลี่ยมแบบ Ascending Triangle สามเหลี่ยมแบบ Ascending Triangle นั้นคือสามเหลี่ยมที่มีรูปร่างมีกรอบแนวต้านด้านบนเป็นแนวราบในขณะที่จุดต่ำด้านล่างยกสูงขึ้นสอบเข้าหาปลายยอดสามเหลี่ยมทางด้านขวา กรอบแนวต้านด้านบนอยู่ที่ สามสิบแปดจุดสี่หก สตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์ สัญญาณ ดี เอ็ม ไอ แสดงทิศทางการปรับตัวขึ้นที่ชะลอตัว ขณะที่สัญญาณ อาร์ เอส ไอ เป็นลบ สัญญาณทางเทคนิคระยะสั้น ชี้ว่าค่าเงินบาทจะแกว่งตัวออกด้านข้างภายในกรอบ สามสิบเจ็ดบาทสี่สิบเจ็ด สตางค์ถึง สามสิบแปดบาทสี่สิบหก สตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์ ค่าเงินบาทยังคงขึ้นตัวไปตามแนวโน้มขาขึ้นระยะยาว ทิศทางของค่าเงินบาทในระยะสั้นมีกรอบแนวต้านอยู่ที่ สามสิบแปดบาทยี่สิบเอ็ด สตางค์และ สามสิบแปดบาทสี่สิบหก สตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์ และมีกรอบแนวรับอยู่ที่ สามสิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบหก สตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์ และ สามสิบเจ็ดบาทสี่สิบเจ็ด สตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์ กลยุทธ์สำหรับการซื้อขายค่าเงินบาทในวันนี้แนะนำให้เปิดสถานะซื้อ Open Long ช่วงที่ค่าเงินบาทอ่อนตัวลงระหว่างการซื้อขาย เป้าหมายทำกำไรอยู่ที่ สามสิบแปดบาทยี่สิบเอ็ด สตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์ และแนะนำให้ตัดขาดทุนเมื่อค่าเงินบาทปรับตัวลดลงปิดต่ำกว่า สามสิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบหก สตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์ และแนะนำให้เปิดสถานะขาย Open Short เมื่อค่าเงินบาทปรับตัวเข้าหาแนวต้านที่ สามสิบแปดบาทยี่สิบเอ็ด สตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์ เป้าหมายทำกำไรอยู่ที่ สามสิบเจ็ดบาทเก้าสิบหก สตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์ และแนะนำให้ตัดขาดทุนเมื่อค่าเงินบาทปรับตัวขึ้นปิดเหนือ สามสิบแปดบาทยี่สิบเอ็ด สตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์ และนี่คือ ทิศทางราคาทองคำและค่าเงินบาทประจำวันศุกร์ที่ สี่ พฤศจิกายน สวัสดีครับ